ตอบคำถามนี้ค่ะครูโหน่งทำงานอะไรมาก่อนคะก่อนจะมาเป็นคุณครู ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามครูโหน่งแล้วก็ขอบคุณที่เอ่ออยากทราบว่าครูโหน่งทำงานอะไรมาก่อน ก่อนอื่นเนาะในการที่ครูโหน่งทำงานอยู่ในวงการนำเข้าส่งออกนะคะ เรามารู้ว่าคนที่เกี่ยวข้องในการนำเข้าส่งออกมีใครมั่งนะ รู้จักครูแล้วก็ต้องมีความรู้เรื่องนำเข้าส่งออกพื้นฐานด้วยนะ โอเค เริ่มแรกเลยนะคะ ในวงการแล้วเนี่ยที่จะทำสินค้าส่งออกระหว่างประเทศเนี่ยมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องมั่งพื้นฐานนะคะ ที่ต้องมีเลยเนาะก็ต้องมีผู้ส่งออกใช่ไหมคะ แล้วก็ผู้นำเข้านะแล้วก็เขาจะจะซื้อขายกันก็ต้องมีแบงค์นะคะ มาเกี่ยวข้องทั้งต้นทางและปลายทางนะจะเอาสินค้าออกไปต่างประเทศได้อะจะเป็นการขนส่งทางเรือนะคะ จะเป็นทางแอร์หรือจะเป็น cross border ก็คือเป็นทางรถนะคะ ก็มีบริษัทต่างๆ นี้เข้ามาเกี่ยวข้อง สินค้าจะส่งออกไปต่างประเทศได้ หรือจะนำเข้ามาได้เนี่ยต้องผ่านพิธีการกรมศุลกากรเนาะก็ต้องมี custombroker หรือพี่ชิปปิ้งเนี่ยเป็นตัวแทนออกของดำเนินการพิธีการขนส่งให้นะคะ แล้วก็ต้องมีรถที่เป็นภายในประเทศเนี่ยนะคะ มาที่ท่าเรือต้นทางหรือมาที่ airport นะคะอ่ะรถปลายทางก็เช่นกันนะคะ พอเรือถึงปลายทางถึง airport ปลายทางปุ๊บก็ต้องทำการขนส่งรถมาใช่ไหมคะ มีใครเกี่ยวข้องอีกคะ มีตัวแทนที่เป็นโบรกเกอร์หรือนายหน้าเนี่ยคือ freight forwarder นะคะ ในการทำงานนะคะ หรืออื่นๆที่มีอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น insurance ต้องซื้อ insurance มี warehouse ในการพักเก็บของใช่ไหมคะ มีบริษัท packing นะคะ บริษัทจัดคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีพวกบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสินค้าที่ต้องการ fumigate ลมควันอบยากันมอดแมลง หรืออื่นๆ เยอะแยะไปหมด เพื่อนๆ อยู่ตรงไหนยังไงมาแชร์มาคอมเมนต์บอกแล้วค่ะว่าตอนนี้ปัจจุบันเพื่อนๆทำงานอะไรกันอยู่นะคะ ส่วนครูโหน่งตอบคำถามน้องนะว่าครูโหน่งทำอะไรมาก่อนครูโหน่งเริ่มแรกเลยนะคะ ตัวเองเนี่ยเริ่มทำงานที่สายเรือในตำแหน่งอยู่ใน เอช อาร์ คือ Operator เลย อันดับแรกเลยคือตอนนั้นนะคะครูโหน่ง เอนทรานซ์ไม่ติดเนาะก็เรียนภาคค่ำโดยที่ว่าคุณพ่อส่งเรียนเอกชน ก็คือขออนุญาตพ่อขอทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนาะก็เลยใช้วุฒิป หกเนี่ยไปสมัครบริษัทสายเรือ ก็เลยได้ตำแหน่งนี้เลยโอเปอเรเตอร์รับโทรศัพท์นะคะ ก็เรียนรู้เรื่องเอกสารเห็นหน้าเคาน์เตอร์เนาะมี บี แอล เรือมี ดี โอ อย่างเงี้ยก็เขียนเอกสารแล้วก็ เอ่อทำไปเรื่อยๆ จนจบปีสี่ก็ยังเข้ามาอยู่ในวงของเรืออยู่ก็อยู่ที่เดิมอะค่ะทำ document ออก บี แอล เรือ ก็ได้คีย์ บี แอล เรือ แล้วก็ มาเป็น ซี เอส รับ Booking นะคะ ก็อยู่สายเรือนี้นะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่สายเรือเต็มตัวอีกที่หนึ่งนะคะ ก็มาสัก เจ็ดแปด ปี ทำงานสายเรือนี้อยู่ ระหว่างที่ทำงานตรงนี้อยู่แหละ เป็น ซี เอส อยู่เนี่ยค่ะ ก็มีคนชวนไปเป็น sales freight forwarder อยู่ตลอดเวลา ตอนนั้นก็กลัวๆกล้าๆก็ยังไม่กล้าทำนะ ไม่กล้าทำเพราะว่า ไม่ชอบคุยต่อหน้า แต่ว่าคุยแล้วโทรศัพท์รับบริการเนี่ยชอบก็คุยได้ปฏิบัติงานได้ดีเลยแหละนะคะ ก็มีคนมาชวนเป็นเซลล์อยู่หลายบริษัทกันนะ แต่ก็ไม่ไป สุดท้ายต้องไปอยู่ดี เพราะว่ามันมีวิกฤตปี สี่สิบ นะคะ ก็คือตรงนั้นมันมันคิดได้เองจากการที่เราเห็นสิ่งแวดล้อมณ เวลานั้นว่าบริษัทเรือเนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆเนาะ เห็นไหมคะ จะมีหลายๆแผนกนะ เป็นโครงสร้างเนี่ยทุกแผนกค่ะ จะมีการ lay off คือเอาพนักงานออกเนาะ วิกฤตต้มยำปี สี่สิบ นะคะ ทุกคนก็จะโดน lay off ออก ซึ่งมีตำแหน่งเดียวคือแผนกเนี่ยเซลล์เนี่ยแผนกเดียวเนี่ยคือไม่มีพนักงานท่านใดได้ออกเลย แผนกอื่นนี่ค่อยๆโดนทีละคนสองคนสามคนค่อยๆออกไปใช่ไหมคะ เอ้ย ตอนนั้นครูก็บอกว่ารู้สึกกับว่า เอ้ย ถ้าฉันยังต้องเป็นลูกจ้างเขาอยู่ กินเงินเดือนเขาอยู่ เราต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้นะ เพราะว่าต้องการความมั่นคงให้กับชีวิต เดี๋ยววิกฤตกลับมาอีกรอบหนึ่งมันจะโดนหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เลยตัดสินใจทั้งที่กลัวนั่นแหละ ออกมาอยู่ในบริษัท Freight Forwarder Freight Forwarder คืออะไรคะ ตัวแทนที่ขนส่งระหว่างประเทศให้กับผู้ส่งออกและผู้นำเข้าคือเหมือนถึงว่าเหมือนโบรกเกอร์หรือนายหน้านั่นแหละนะคะ คุณหน่งก็มาอยู่ตำแหน่งแผนกเซลล์ เป็น sales executive เล็กๆเล็กๆเด็กๆเลยค่ะทำอยู่นี่ก็นะคะ ค่อยๆไต่เต้าเป็น assistant sale เป็น manager sale นะ ก็อยู่วงการอย่างนี้เหมือนเดิม เห็นหน้า House บี แอล ได้เรียนรู้เรื่องตัว shipping พิธีการขาเข้าขาออก รู้เรื่องการจองรถคุยกับ agent ต่างประเทศ ลูกค้าไม่มีที่ packing ก็หาที่ packing ให้ลูกค้า ลูกค้าต้องการขนส่งตีพาเลทไหมไม่ได้ fumigate ก็ต้องหาที่ fumigate everything jingle bell ที่ณงานวันนั้นมาแล้วต้องแก้ไขปัญหาอะไร แล้วก็คือทำทำได้หมด เราก็ต้องหาให้เขาให้ได้จนเดี๋ยวว่าให้ลูกค้าขนส่งออกหรือนำเข้าได้อย่าง smooth นะคะ ก็อยู่ตรงเนี้ยเจ็ดปี หลังจากนั้นก็มาเป็นก็คือเป็นเจ้าของ Freight Forwarder นะคะ ก็ทำธุรกิจนี้นะคะร่วมกับ partner นะ เพราะว่าเขาก็เล็งเห็นแหละ มาอุ้ยหน่วยก้านดี มาเปิด freight ด้วยกันเถอะครูก็เลยออกมาเปิด freight เป็นของตัวเอง และปัจจุบันตอนนี้ก็ทำงาน freight ไปด้วย แล้วก็ออกมาเปิดแชร์ช่องนะคะ ให้ข้อมูลให้ความรู้กับเพื่อนๆที่สนใจด้านนำเข้าส่งออกเพราะว่าสิ่งที่เรา โตขึ้นเราเติบโตขึ้นเราเห็นการเกิดแก่เจ็บตายล้มหายตายจากกระทันหันอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นกับชีวิต ซึ่งคุณพ่อครูก็เสียชีวิตด้วยหัวใจวายกระทันหันเนาะนายเก่าที่สายเรือก็หัวใจวายนะไปตีกอล์ฟก็เสียชีวิต แล้วก็คุณลูกค้าที่สนิทท่านหนึ่งก็ไปเสียชีวิตด้วยหัวใจวายเหมือนกันแล้วรู้สึกว่า เอ้ย บางคนคือดูแล้วแข็งแรงมากๆ อยู่ๆก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเลยแล้วรู้สึกว่าถ้าชีวิตนี้ตัวฉันเองต้องเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าเราก็รักโลกนี้เหมือนกันนะ คือเราเราเราเกิดมาแล้วอยู่ในโลกนี้มันก็สวยงามนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าเราตายไปเนี่ยเราจะทิ้งคุณค่าอะไรไว้ในโลกนี้ ก็เลยเอาความรู้ที่ตัวเองมาอยู่ในวงการนี้แหละค่ะ มาแชร์ให้ข้อมูลให้เพื่อนๆได้เรียนรู้เรื่องด้านนำเข้าส่งออก ผลตอบรับว่าเพื่อนๆสนใจไหมก็สนใจมากๆทั้ง inbox เข้ามาถามเข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยหรือบางคนสนใจแบบเป็นกัปตันเรืออย่างเงี้ยโอเคผมจะทำงานไปแล้วมีธุรกิจแบบว่าต่อยอดได้มาช่วยผมหน่อย หรือบางคนเออเจ้าของหัวลากอะไรเงี้ยเอ้ยผมอยากต่อยอดเปิด freight forwarder ของตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็มาติดต่อหรืออื่นๆ อาจารย์มหาลัยนะคะเขามีเจ้าของ cross border หรืออื่นๆเนี่ยที่ไม่ประสงค์ออกนามทั้งน้องๆหน้าใหม่เพิ่งเข้าวงการ หนูจะเป็นเซลล์แล้วค่ะ คุณครูช่วยหนูหน่อย หนูทำงาน ซี เอส Import อะค่ะ หนูโดนค่า demurrage ไปเป็นหมื่นเลย แต่นายเขายังให้ทำงานอยู่ หนูต้องแก้ปัญหาอย่างนั้น หนูต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มคะ อย่างเงี้ย ก็คือเข้ามาเยอะแยะ นี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ เพื่อนๆนะคะ ที่สนใจก็เข้ามา ครูโหน่งยินดีนะคะ ความรู้ที่ครูมีอยู่ตรงเนี้ย ถ้าสามารถช่วย support เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ ครูโหน่งยินดีนะคะ สามารถทักทายเข้ามา inbox เข้ามา หรือใครทำอะไรอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้อยากแนะนำตัวเองให้ครูรู้จัก หรือปัญหาที่เจอคืออะไรมั่งก็ลงในคอมเมนต์มานะคะ มาอัปเดตมาคุยกันนะคะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ติดตามช่องครูโหน่งด้วยนะคะครูโหน่งจะได้แชร์ข้อมูลต่างๆ ให้เพื่อนๆทราบเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอบคำถามน้องนะคะ รู้นะว่าครูโหน่งเป็นใคร และน้องเป็นใครล่ะ ตอบครูโหน่งเลยนะคะขอบคุณค่ะ เรียนรู้ทุกวัน เก่งขึ้นทุกวันกับช่องครูโหน่งนะคะ บ๊ายบาย